เฮ้ย คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะกำลังมองหาร้านเติม Robux สุดคุ้มอยู่ใช่ไหม ถ้าใช่แล้วก็ งั้นดูนี่เลย Crystal Shop ร้านเติม Robux เลยสุดคุ้ม ไม่ได้มีดีแค่เติม Robux แต่ยังมีบริการซื้อผล game pass แล้วก็เพชรในแบบ All Star นอกจากนั้นยังมีระบบการขาย ไอ ดี เกม และเมื่อสะสมยอดซื้อครบ ห้าร้อย บาท สามารถรับตั๋วสุ่มรางวัลฟรีไปเลย ทางร้านครับมีทั้งเพจ Facebook ครับสำหรับใครที่เติมบนเว็บไม่เป็นนะผม แต่ว่าใครที่เติมบนเว็บได้เนี่ย แล้วเติมจนครบ ห้าร้อย นะครับ ก็จะได้ตั๋วสุ่มฟรีไปเลย สามารถเข้ามาเติมกันได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เติมเยอะมีสิทธิ์เยอะนะจ๊ะ สวัสดี ฉัน หัวหน้าหน่วยที่หนึ่งแห่งกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวคนใหม่ มีชื่อว่า เมาคีร่าสัตว์ นี่มุกหรืออะไรเนี่ยอ่ะครับกราบสวัสดีคุณแม่พี่น้องแฟนเกม Roblox ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน map ที่เรียกว่าเป็นแบบวันพีชที่คุณภาพและภาพนะครับ สวยที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับผม คนอื่นยกให้สวยที่สุดหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ผมยกให้ map นี้นะครับผมเป็น map ที่สวยที่สุดใน Roblox แล้วนะครับสำหรับ map ในวันพีชนะครับผมก็ถ้าใครนะครับที่เคยเล่นแกนพีชเนี่ย จะรู้เลยนะครับผมว่าแกนพีชนะครับเป็นผลแบบผลปีศาจของแกนพีชได้ขายกันราคาค่อนข้างแพงนะครับ ในวันนี้ครับผมนะครับไปซื้อผลฟีนิกซ์มาเว้ยซึ่งราคาของมันนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคุณผู้ชมย้ำว่าเงินจริงนะผม เงินจริงนะเว้ยแบบแบงค์พันเลยอะคุณผู้ชม แบงค์แบงค์สีเทาๆเลยครับเออหนึ่งใบเลยนะครับที่เอาไปซื้อนะครับ ก็คือสามารถเอาไปกินข้าวประมาณ สามสิบ จานได้นะฮะคือเราเอาข้าว สามสิบ จานนะครับ ไปแลกผลนี้หนึ่งผลนะครับคุณผู้ชม ซึ่งกูเห็นแล้วราคาแพงมากเรียกว่าแพงที่สุดใน Roblox ได้หรือเปล่า น่าจะรองจาก One Piece Legendary นะครับ One Piece Legendary แพงกว่านี้ แต่คือมันแพงมากนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันแพงขนาดนี้คุ้มหรือเปล่านะครับสำหรับผลฟินิกซ์แค่ราคา หนึ่งพัน นะครับผม ซึ่งแค่บอกเลยว่ารูปผลมันก็สวยแล้วครับ ที่เป็นตอนที่ยังไม่กินนะฮะแค่เป็นลูกๆอ่ะก็สวยแล้วเว้ยลองลุกขึ้นให้ดู เดี๋ยวผมเอาผลฟินิกซ์ของ map อื่นมาดูก่อนนะคุณผู้ชม อะไรเดีย Blox Fruits ละกันแบบที่ดังๆนะครับฟินิกซ์ Blox Fruits อันไหนดี showcase เนี่ยอืมฟีนิกซ์ Blox Fruits ก็จะเป็นแบบไฟสีฟ้ามานี่ครับพวกเอฟเฟกต์ปีกของเขานะครับ โอเค เต็มตัวเป็นประมาณนี้ นี่ของ Blox Fruits นะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าขายอยู่ที่ผลละเท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณแบบแบบที่ซื้อเป็นลูกๆครับ ไม่รู้ว่าผมเดาน่าจะประมาณร้อยร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะ เพราะว่าผมไม่ได้แน่ใจเหมือนกัน ต่อไปเอ่อที่แบบดังๆ แบบดีๆ King Piece King Piece โฟนิก King Piece เอาช่องไหนดีที่เขาแบบรีวิว skill อย่างเดียวอะช่องนี้ละมั้ง นี่แหละ อันนี้ <laughs> แฮนค็อกนี่เนี่ย ไม่ใช่แป๊บหนึ่ง เฮ้ยนี่ไง เออใช่ใช่ใช่เนี่ยผลฟีนิกซ์ ผมเคยใช้อยู่ครับผมจำได้ใน King Piece ผมจะเห็นร่างฟีนิกซ์อะ จำได้ว่ามันสวยมากเลยนะใน King Piece อะ อันนี้เขาปรับกราฟิกกากหรือว่าเออเนี่ยเนี่ยร่างเนี่ยครับเออจริงร่างนี้สวยมากนะครับใน King Piece เนี่ยร่างที่เป็นร่างครึ่งตัวครับร่างปีกเนี่ยเอออันนี้อันนี้สวยครับคุณผู้ชม พามาต่อไปเราไปดูอันนี้นี่ผลฟีนิกซ์ King Piece กี่บาทเออนั่นดิกี่บาท ใครเขาบอก <laughs> ไม่มีใครบอกเลยคุณผู้ชม เราไปดูของอันนี้ดีกว่าครับผลฟีนิกซ์ของ One Piece Legendary เออ โอ พี แอล นะครับเขาใช้ชื่อย่ออย่างนี้ นี่ไง อัปเดตไข่ของผลฟีนิกซ์ฮะใช่เหรอ มันเป็น skill what the fucking shit man อะไรวะเนี่ย เป็นการฟักไข่เหรอคุณผู้ชม ดูครับคลิปพีเบสรีวิวแล้วกัน ไหนเขารีวิวตอนไหนเนี่ยนี่เหรอ แต่ว่า One Piece Legendary ครับเขาก็แบบไม่ทำเอฟเฟกต์อะไรให้มันเวอร์วังอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาทำแบบเรียบๆเล่นง่ายๆนะครับคุณผู้ชม One Piece Legendary เนี่ยเขาไม่ได้แบบเน้นเอฟเฟกต์เวอร์วังอลังการนะผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือเอฟเฟกต์เนี่ยคนละแบบกันอยู่แล้วนะครับ One Piece Legendary แกนพีชนะฮะแล้วก็ทุกๆ map ที่ผมกล่าวอ้างมาตอนแรกด้วยนะครับเอฟเฟกต์นี้คนละแบบกันหมดเลยนะมาเดี๋ยวเรามาลองดูของแกนพีชกันนะครับว่าจะเป็นยังไง skill นี่แม่งกี่ skill หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเผื่อใครครับกำลังตัดสินใจที่จะไปซื้อนะครับเพราะว่าผมนะครับก็โดนป้ายยามาในช่วงนี้ที่ผมกลับมาเล่นแกนพีชนะครับคุณผู้ชมใครที่เป็นเพื่อนกับผมใน Roblox เนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยแบบ on แกนพีชทั้งวันเลยนะครับ ว่าแกนพีชแม่งสนุกจริงๆ จริงผมก็เคยเล่นมันแล้วแหละแบบเคยเล่นแล้วครับตอนนั้นไม่ตันแล้วแล้วทีนี้เขาอัปเดตของมาเยอะแล้วผมก็เลยกลับมาเล่นอีกรอบนึงแม่งสนุกติดใจเว้ยกูก็เลยเล่นติดเลยทุกวัน มามา skill แรก Phoenix Talon นะครับเป็นโหมดเล็บนะครับคุณผู้ชมเป็นโหมดขาฟีนิกซ์นะครับผมนี่ เวลาเราใช้นะครับรูปแบบการโจมตีของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับไปตามรูปแบบของฟีนิกซ์ประมาณนี้เลยนะครับผม เนี่ยที่แรกเป็นหมัดใช่ไหม พอเรามีขาครับเราก็ใช้กรงเล็บในการโจมตีแทนนะครับผม ต่อไปนะครับเป็น half form นะครับเป็นร่างครึ่งตัวผมบอกเลยร่างนี้ผมชอบมากครับคุณผู้ชมแม่งเท่มากดูนะผมจะกด skill ละปุ๊บตีโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปิดเพลงเสียงหน่อยปะ เออมันมีเสียงด้วยนี่ เสียงกระพือปีกบอกครับว่าแกนพีชเนี่ยเก็บรายละเอียดแบบทุกอย่างดีมากนะครับผมความสมจริงนี่คือแบบให้แบบ number one เลยครับ เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆนะครับความสมจริงนี่ผมแบบยกให้เลยจริงๆดูนะครับคุณผู้ชมเอาใหม่นะ มันจะมีตอนจังหวะที่กระโดดด้วยครับ ปุ๊บโอ้โหกระโดดแล้วแปลงร่างคือแบบสวยมากร่างนี่คือเท่มากนะครับ แล้วเราต้องแปลงร่างก่อนนะครับผมถึงจะสามารถใช้ skill ต่างๆได้นะครับ skill แรกนะ ปุ้มเป็นการยิงลูกบอลเพลิงฟีนิกซ์ไปนะครับผม ส่วนใหญ่ skill แรกของฟีนิกซ์ map อื่นๆนะครับจะเป็นแบบปล่อยคลื่นพลังฟีนิกซ์ประมาณนั้นนะครับปล่อยจากปีกอันนี้เป็นยิงบอลนะครับ มันก็คล้ายๆกันแหละความจริงอะ แล้วก็มีอีก skill นึงครับที่เป็นต้องแปลงร่างก่อนร่างเล็กก่อนนะครับมา skill C ชื่อ Starburst Stream นี่มันดาบคู่คิโตะปะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับพอเรากดครั้งนึงเนี่ยมันก็จะแบบ จัดการแบบเละเทะเลยนะครับผมคือแบบเร็งได้เละเทะมาก แต่คือเป็น skill ที่ค่อนข้างดีนะครับต่อไปครับต่อไปเป็นร่าง full form นะครับร่างนี้นี่ถึงจะเป็นร่างเต็มแต่ว่าผมก็ไม่ได้ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับผมนี่เลย ร่างเต็มมันนะครับเต็มตัวมานี้ โหคือเอาจริงมันใหญ่มากนะคุณผู้ชมผมจะเทียบกับเรือให้ดูนะครับ จริงๆนี่ร่างฟีนิกซ์นี่ใหญ่มากนะร่างเต็มมันอะ โคตรใหญ่เลยนะครับผมตามในเรื่องเลย เออแล้วก็มี skill heal ด้วย ปึ๊บนี่พอเรากดนะครับจะเปลี่ยนเป็นโหมด heal ใช้ stamina ของเรานะครับไป heal เราแทน จริงๆเราสามารถ heal ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับแต่เราต้องอยู่ในปาร์ตี้กันนะก็คือเปลี่ยนร่างนะครับผมแล้วก็ กด heal อย่างนี้นะครับ มันก็จะแบบมีโล่นี้ถ้าเพื่อนอยู่ในวงครับเพื่อนก็จะ heal ให้เราด้วยเอ้ยไม่ใช่เราก็จะ heal ให้เพื่อนด้วยเออ เดี๋ยวผม stamina หมดผมขออนุญาตกินยา stamina ก่อนนะครับ อ้าว อย่าบอกนะว่ายา stamina ผมก็หมดอะชิบหายแล้ว เดี๋ยวไปซื้อยา stamina แป๊บหนึ่ง อาเจ๊ขายยาให้ผมก่อนอย่าเพิ่งเต้นอาเจ๊โอเคเดี๋ยวซื้อขวดเดียวก่อนครับแค่กินครั้งเดียวพอ เดี๋ยวค่อยมาซื้อเองที่หลังนะฮะ งับโอ้ดูดิปาปาขวดทิ้งได้ไปบอกแล้วว่า king piece ที่แม่งเก็บรายละเอียดดีสัสๆอ่ะ <laughs> บอกเลยว่าคิงคีแม่งเก็บเอ้ยไม่ใช่ king piece แกนพีชนี่กูมั่วหมดแล้วเนี่ย แกนพีชนี่เก็บรายละเอียดดีสัสๆอ่ะคุณผู้ชมผมบอกเลยขออนุญาตมีคำหยาบหน่อยนะแต่บอกเลยว่าแกนพีชนี่แบบโคตรเก็บรายละเอียด มามาเทียบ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 ดูดูดูความใหญ่ ดู คือตัวมันกว้างเท่าเรือเลยครับคือมันใหญ่มากครับนี่คือมันโคตรใหญ่เลย ฟีนิกซ์ร่างเต็มเนี่ย แล้ว skill นะครับก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ ถ้ากด Z นะครับจากที่แรกยิงลูกเดียวใช่ไหมทีนี้ก็จะยิงสามลูกเลยครับผม แล้วก็ skill C เนี่ยจะแบบจัดการได้อลังการมากขึ้นนะผมใช้ดู Starburst Stream ปึ๊บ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 จึงก็คล้ายๆกันนะผมแค่จะ damage แรงกว่าแค่นั้นแหละโอ้ stamina ก็หมดเร็วด้วยนะครับถ้าใช้ skill เยอะเนี่ย stamina เกมนี้สำคัญมากแป๊บเดียวแม่งหมดแป๊บเดียวแม่งหมดแล้วคุณผู้ชมถ้าเราหมดใช้ skill ไม่ได้นะครับจบเลยโอ้ครับสำหรับผลฟีนิกซ์ของแกนพีชนะครับบอกตรงเลยว่าสวยมากๆผมไม่คลิปนี้ไม่มีหรอกแค่อยากเอาผลฟีนิกซ์ของแกนพีชมาอวดอยากจะบอกว่ามันสวยมากๆแค่นั้นแหละคุณผู้ชม คลิปนี้ไม่มีอะไรอ่ะแค่อยากจะบอกว่าผลฟีนิกซ์ของเกมนี้แม่งสวยมากสวยแบบมากๆแค่จะบอกแค่นั้นแหละครับคุณผู้ชมว่ามันสวยโคตรๆคือถามว่าคุ้มไหมกับที่ หนึ่งพัน นี่แบบกูเสียไปนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มนะฮะจริงๆเนี่ยมันมีผลที่ฟาร์มดีกับผลฟีนิกซ์ร้อยเท่าเลยนะครับคุณผู้ชมผมว่าผลฟีนิกซ์เนี่ยแม่งฟาร์มไม่ดีเลยคือแบบแม่งเป็นผลที่ฟาร์มได้กระโปกมาก เพราะ skill แม่งน้อยแม่งแม่งฟาร์มไม่ดีเลยคุณผู้ชมใครที่จะซื้อมาฟาร์มอย่างผมนะครับไม่ไม่ดีเลยนะครับไปซื้อผลอื่นเถอะอย่างผลแมกมาอะไรเงี้ยอันนั้นนะฟาร์มดีมาก คือผมซื้อแม่งเพราะว่ามันสวยเฉยๆครับคุณผู้ชม ความลำบากไม่เป็นไรกูเน้นสวยไว้ก่อน ว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่ประมาณนี้ครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับจริงๆเนี่ยผมอยากกลับมาเล่นเกมคิดมากช่วงนี้ติดมากเลยนะครับ ผมมีแผนว่าจะเติมอ่า hoverboard ด้วยนะคุณผู้ชม เนี่ยเป็นสเก็ตบอร์ดแบบลอยน้ำนะครับสเก็ตบอร์ดน้ำของเกมนี้ครับแม่งเท่มาก เดี๋ยวผมไปเติม Robux ครับที่หลังเอาไว้คลิปหน้าละกันนะครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้เราก็เสียตังค์มาพันหนึ่งนะกับผลฟีนิกซ์เดี๋ยวโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย see you again later.